หารถไปให้เพื่อนๆอีกคันหนึ่งครับสำหรับ City 1.0 Turbo นะครับที่บางคนบางท่านเนี่ยเขากำลังตามหานะครับแล้วก็ทักเข้ามาเยอะมากนะก็ไปได้มาคันหนึ่งเป็นสีขาวเลยตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับ เดี๋ยวผมดูปีให้อีกทีหนึ่งนะครับไม่มั่นใจเท่าไหร่ นะแต่เป็นโฉมปี 20 ขึ้นนะครับ book service มีให้เรียบร้อย โอเค book service มีให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเบลกันอีกทีนึงนะว่าปีอะไรที่มันแน่จริงนะครับมาดู ส่วนใหญ่ในโฉมตัวนี้นะครับน่าจะมีปี 20 21 นะครับประมาณนั้นเนาะนะครับด้านหน้า สำหรับคันนี้นะโครงสร้างสวยนะครับมีสะกิดมาหน่อยนึงนะแผลสะกิดเห็นไหม นะครับเห็นไหมนิดนึงแล้วก็ตรงนี้มีขูดนิดนึงนะครับอันนี้คือเข้าใหม่นะครับเพื่อนๆนะเข้าใหม่เลยล้อแม็กก็จะเป็นตัว Honda ตรงรุ่นเลยนะครับยางเป็นของ Maxxis เดี๋ยวดูนะตัวนี้ ยางปีอะไรนะครับขอบ 185/60 ขอบ 15 นะครับยางน่าจะติดรถนะ ยางน่าติดรถมานะครับ อ่ะโอเค เนาะทีนี้เรามาดูด้านในกันนิดนึง โอเคในส่วนของด้านนอกโอเคนะเหลือแค่ทำความสะอาดและขัดสีนะครับ ตัวนี้ก็ใครที่หมายปองอยู่ก็ดูให้ละเอียดนะครับโอ้แอร์แบ็กมาแล้วนะแอร์แบ็กมาเยอะ ลองดูนะครับคือระบบความปลอดภัยน่าจะเยอะนะครับเบาะดูสวยนะเบาะดูขึ้นรูปดี นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนิดนึงแต่เราดูภายนอกกันก่อนนะครับเพจนะครับไม่โดนไม่มีแกะเลยนะด้านหลังดูครับด้านในสวยมาก นะอันนี้ต้องย้ำนิดนึงนะครับรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะเข้ามาเสร็จปุ๊บผมถ่ายรีวิวเลยนะครับข้างหลังมีเซ็นเซอร์2จุด นะเป็นตัว VTEC Turbo นะครับเครื่อง 1.0 Hatchback ครับโอ้โห ใหม่กิ๊บเลยว่ะใหม่มาก นะเหลือแค่สิ่งสกปรกนะครับกำจัดมันก็โอเคนะ ผมดูก่อนนะครับ ไม่มีการทำสีนะครับลูกยางนิ่มอยู่เห็นไหมถ้าทำสีมาลูกยางจะแข็งนะครับ โครงสร้างตรวจสอบมาแล้วนะครับแต่ตรวจสอบอีกรอบนึง เนาะดึงอย่างนี้เลยนะครับเม็ดสปอตอะไรพวกนี้ มันก็อยู่อย่างแบบนี้เลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยดูที่แค่น็อตประตูก็พอนะครับถ้าน็อตประตูไม่มีกระดิกอะไรเงี้ยนะครับก็สันนิษฐานได้เลยว่าคันนี้ไม่มีโดนข้างมานะ อ่ะเดี๋ยวโฟกเข้ามาดูด้านในกันนิดนึง ให้โฟกดูด้านใน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสไตล์ดูนะครับว่าคันนี้ เสียงมันเป็นยังไงบ้าง 1.0 กำลังอัดอะไรพวกนี้มันเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองให้ดู push start อยู่ขวามือนะครับทำงานคู่กับระบบกุญแจ เรื่องของตัวปรับกระจกนะครับก็จะเป็น ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ออโต้1บาน เนาะออโต้ที่คนขับนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับเกียร์ออโต้นะ พวงมาลัยสวยว่ะเดี๋ยวนะพวงมาลัยสวยมาก มันดูดีอ่ะ คันนี้น้ำมันหมดนะครับ วิ่งอยู่ 29,000 นะครับวิ่งอยู่ 29,000 หน้าจอสวยๆเลยอ่ะมาดูรอบตอนนี้รอบมันเดินอยู่ที่ 1,000 รอบนะครับไปสัก 2,500 ไปแล้ว ไหลอยู่นะครับไหลอยู่คือพอมันมีเทอร์โบนะครับมันจะไหลอย่างนี้แหละนะรอบมันจะมา อ่ะผมกดสัก 4,000 แล้วกันนะครับ แล้วค่อยเร่งไปค่อยเร่งไป ไหลแล้วนิ่มเห็นไหมถ้าผู้ชมลองฟังดีๆนะมันแทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องเข้ามาข้างในนะคือดีมากนะครับเรื่องของตัวอ่ะมีเจิมมานะครับ เรื่องของตัวนี้ก็เป็นของป้ายแดงนะครับตัวนี้เป็นของป้ายแดงแล้วก็เขาเจาะเอา กระจกนะครับขอตัวกระจกเครื่องเล่น อ่ะ นี่ผมยังไม่ได้ลองนะครับทดลองดูก่อนนะเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นอ่ะผมปิดเสียงไว้แน่เลย
นครปฐมนะคะ
นั่นไง
คุณสายน้ำค่ะตายอรไทยพี่
โอเค ถ้าให้ผมลองฟังนะครับคือมันจะมีเสียงเบสนิดหน่อยนะแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าคลื่นมันไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับอาจจะแบบมีเสียงแทรกนิดนึงเรื่องของแอร์ ปรับระดับได้โคตรเยอะเลยเห็นไหม ปรับสุดก็รู้สึกว่าหน้าม้าแตกได้เลยนะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนแบบใครที่มีแฟนแบบผมแบบหน้าม้าอะไรเนี่ยต้องเซ็ตผมตลอดเวลาเนี่ยอาจจะต้องใช้สเปรย์ล็อกนิดนึงเพราะเดี๋ยวเขางอนนะครับ แอร์นะครับชุดแอร์ประมาณนี้แล้วกันไม่ลอกแล้วกันเนาะชุดเกียร์ครับออโต้ครับ SDN อะไรประมาณนี้นะครับ Econ Mode มีให้ นะครับเดี๋ยวผมใส่ N ไว้ก่อนเนาะเบรกมืออะไรพวกนี้ธรรมดาเลยเบาะก็โอเคนะครับนั่งสบายๆเลยอ่ะโอเคไปดูฝากระโปรงกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปไวกันนิดนึง มาดูฝากระโปรงกันนะครับภายใต้เครื่องยนต์ 1.0 เป็นยังไง นะดูไปพร้อมกันนะครับ โอ้โห เบามากอันดับแรกเลยเสียงเครื่องนี่แบบว่า เบาเลยอะนะครับ ฝากระโปรงของแท้เลยนะครับแต่คราบเยอะมาก นะคราบเยอะมากเลย น็อตไม่มีกระดิกนะครับ แก้มพวกนี้นะครับไม่มีกระดิกเลย น้ำยาต่างๆก็โอเคอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าคันนี้จะสกปรกนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เครื่องยนต์ 1.0 นะครับหรือ 1,000 เนาะแล้วมีตัวเทอร์โบมานะส่วนใหญ่ก็คือเป็นของเดิมหมดแบตเตอรี่ยังเดิมอยู่นะครับระบบกระจายแรงเบรกอยู่ตรงนี้ นะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นของเดิมโรงงานซึ่งคันนี้ครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับซึ่งกำลังรอเรื่องของราคานะครับเพราะว่าเราเพิ่งเอาเข้ามาเลยนะหากเพื่อนๆเนี่ยสนใจนะครับมาดูรถตัวจริงก่อนนะครับถ้าราคามาเดี๋ยวผมจะฝากไว้ใต้คอมเมนต์ดูแลเรื่องของความสะอาดให้นะครับคาสปาทั้งหน้าห้องเครื่องช่วงล่างรวมถึงภายในห้องโดยสารค่าบริการเนี่ยผมดูแลให้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเลยก็คือ รับประกันนะครับเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุด10ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับคุณพี่ได้ไปด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่